หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอถามหนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไร เมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหนที่อยากเป็น
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ๋า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ครูฐิติพรดอนชัย ชื่อเล่นครูยุ้ย ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก่อนที่จะเจอกับครูยุ้ย เด็กๆ ได้ฟังเพลงหนูอยากเป็นอะไรของพี่เบิร์ดธงชัยไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะ อยากประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง ในเพลงมีอาชีพอะไรกันบ้างคะ หมอ ครู พยาบาล ตำรวจ ซึ่งในปัจจุบันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าเด็กๆอยากจะเป็นอะไร ก็ขอให้เป็นคนดี ประกอบอาชีพสุจริต ทำดีเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ และในทุกๆอาชีพก็จะมีอุปกรณ์ในการทำงาน วันนี้เด็กๆหยุดอยู่ที่บ้านกัน ครูก็เลยจะพาเด็กๆมาพัฒนาทักษะการทำงานและอาชีพ กับกิจกรรมอุปกรณ์น่ารู้ ซึ่งจะเหมาะกับเด็กๆที่มีอายุ 6 ปีขึ้นไป และมีทักษะทางด้านการอ่านด้วยล่ะค่ะ เด็กๆ คะ ในทุกๆอาชีพมีความสำคัญอย่างมากในการพัฒนาประเทศของเรา ไม่ว่าจะประกอบอาชีพหมอ ครู พยาบาล ตำรวจ ก็ต้องมีอุปกรณ์ในการทำงาน อุปกรณ์ในการทำงานที่แตกต่างกันออกไป การที่เด็กๆบอกอธิบาย อุปกรณ์ทำงานที่ใช้ได้เหมาะสม ก็จะเป็นการทุ่นแรง อำนวยความสะดวก ปลอดภัย งานออกมามีคุณภาพดี และเสร็จตามเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะคะ มีประโยชน์ทั้งต่อตนเอง และผู้อื่นเป็นอย่างมากเลย สื่อการสอนที่ครูจะนำมาฝึกให้กับเด็กๆวันนี้ จะเป็นรูปภาพอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน จะเป็นอาชีพอะไร และมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ตามกันมาเลย กับกิจกรรมอุปกรณ์น่ารู้ มากันเลยนะคะ
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวชนะก็เกี่ยวชะชะเกี่ยวชนะก็เกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เมื่อหมด งานนา
ที่จบไปเป็นการรำวงเกี่ยวข้าว เพลงเกี่ยวข้าวเป็นเพลงของศิลปินสุนทราภรณ์ถ้าเด็กๆชอบก็เอาไปฝึกกับผู้ปกครองที่บ้านได้นะคะ ทีนี้เด็กๆรู้หรือยังว่าเป็นอาชีพอะไร จากเพลงเกี่ยวข้าวที่จบไป อุปกรณ์ที่ครูใส่ อุปกรณ์ที่ครูถือ ใช่แล้ว ชาวนานั่นเอง เป็นอาชีพหลักของคนไทยเลยก็ว่าได้ จะเห็นได้ว่าเป็นอาชีพที่ทำกันมาตั้งแต่ช้านาน ชาวนามีหน้าที่ปลูกข้าวทำนาทำให้เรามีข้าวดีๆได้ทาน ร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโต นอกจากนั้นข้าวที่ชาวนาปลูกก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเราอย่างมากเลยนะคะ แล้วที่ทำงานของชาวนา นี่เลยค่ะ ท้องนานี่ไงล่ะคะ โอ้โหวันนี้อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ขอสูดหายใจให้เต็มปอดหน่อยนะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ วันนี้ครูพาเพื่อนมาด้วยนะ ชื่อว่าเจ้าทุย จะอยู่กับเด็กๆ จนจบกิจกรรมอุปกรณ์น่ารู้กันเลย เด็กๆ ตั้งใจกันฝึกด้วยนะคะ วันนี้แดดแรงมากๆเลยค่ะเด็กๆ อุปกรณ์แรกที่จะช่วยชาวนาได้ก็คือ หมวกนี่เลย หมวกเอาใส่ไว้กันแดด เพราะว่าชาวนาจะต้องอยู่ท่ามกลางแสงแดดตลอดเวลาเลย อุปกรณ์ที่สองก็คือนี่เลย อะไรคะ เคียวนั่นเอง เคียว เอาไว้สำหรับเกี่ยวข้าวนั่นเอง เกี่ยวข้าวนะคะ อันที่สามอุปกรณ์ต่อไปของชาวนาอะไรคะ นี่เลย บัวรดน้ำนั่นเอง บัวรดน้ำเอาไว้รดต้นกล้าที่มีขนาดเล็ก ต่อไปอุปกรณ์ที่สี่ อุปกรณ์ที่สี่ของเราก็คือ นี่เลย จอบใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ใช้ทำอะไรนะ จอบมีไว้ขุดดิน หรือว่าจะใช้ถางหญ้าก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่ 5 ในวันนี้ที่เด็กๆจะต้องรู้เกี่ยวกับของอาชีพชาวนา ก็คือ นี่เลยค่ะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วใช่ไหมนะคะ รถไถนา ซึ่งปัจจุบันจะมีทั้งรถเกี่ยวข้าว รถไถนา ซึ่งจะเป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับชาวนาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว สะดวกสบายรวดเร็ว เมื่อก่อนเราจะใช้นี่เลยค่ะ เจ้าทุยก็คือควายของเราในการไถนาใช่ไหมล่ะคะ แล้วถ้าเด็กๆเกิดข้อสงสัยในการใช้อุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็เด็กๆอาจจะศึกษาจากคู่มือ แล้วก็สอบถามจากร้านค้าที่เด็กๆซื้ออุปกรณ์มา หรือคนที่ใกล้ตัวเด็กๆมากที่สุดก็คือผู้ปกครองนั่นเอง ผู้ปกครองก็อย่าลืมแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมอุปกรณ์น่ารู้ที่ผ่านมาเด็กๆจะรู้อะไรบ้างนั้น ไปทบทวนกันเลย ทีนี้เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆบอกอธิบายอุปกรณ์ที่ใช้ในอาชีพชาวนา ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆตอบถูกได้3อย่างถูกต้อง เด็กๆก็จะผ่านกิจกรรม อุปกรณ์น่ารู้นี่เลยนะคะ เริ่มจากที่มีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับอาชีพชาวนา บอกครูมาเลยค่ะ หมวกใช่ไหมล่ะคะ หมวกเอาไว้กันแดดให้กับชาวนานั่นเอง ต่อไปเลยค่ะ อะไรบ้างคะ เคียว เคียวเอาไว้เกี่ยวข้าวนั่นเอง เอาไว้เกี่ยวข้าว แล้วก็อะไรอีกคะ นี่ไง บัวรดน้ำนั่นเอง บัวรดน้ำเราไว้สำหรับรดต้นกล้าที่มีขนาดเล็ก อันที่สี่ละคะ อันที่สี่ อะไรเอ่ย นี่ไง จอบนั่นเอง เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ขุดดิน ถางหญ้าได้เลย ต่อไปค่ะ อันสุดท้าย รถไถนา รถไถนา หรือว่ารถปลูกข้าว รถเกี่ยวข้าว ก็ใช้งานได้หมดเลยนะคะ แล้วเด็กๆล่ะ จำได้บ้างหรือเปล่าว่ามีอะไรบ้าง อย่าลืมว่าถ้าเด็กๆตอบได้ถูกต้อง3อย่างด้วยตนเอง เด็กๆก็จะผ่านกิจกรรมนี้เลย กิจกรรมอุปกรณ์น่ารู้ เด็กๆบอกได้กันหมดทุกคนเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้เลย ผู้ปกครองก็ลองสังเกตเด็กๆดูนะคะ ถ้าเด็กๆทำได้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ ปรบมือ กอด หรือพาไปทานขนม พาไปเล่นของเล่นที่เด็กๆชอบ แล้วถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้ ผู้ปกครองก็ช่วยเหลือเด็กๆไปก่อนนะคะ ฝึกทุกวันเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ ผู้ปกครองควรฝึกบ่อยๆ หรือทุกๆครั้งที่เด็กๆได้ลองใช้หรือได้เห็นอุปกรณ์ต่างๆในการทำงาน อาจจะเป็นการพูดคุย หรือลองใช้อุปกรณ์ไปพร้อมกับเด็กๆเลย ก็จะทำให้เด็กๆเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ และการใช้อุปกรณ์ทุกครั้งควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองตลอดเวลา เพราะอุปกรณ์บางอย่างอาจจะเป็นของมีคม เช่น เคียว จอบ มีด ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ นอกจากนั้นผู้ปกครองก็ควรจะฝึกบอกอธิบายอุปกรณ์ที่ใช้ในอาชีพต่างๆ ถ้าจะเป็นอาชีพที่ใกล้ตัวเด็กๆ ก็จะดีมากๆเลย ก็คืออาชีพของผู้ปกครองนั่นเอง ถ้าเด็กๆทำได้แล้วก็อาจจะเป็นอาชีพอื่นๆ อย่างเช่น หมอ พยาบาล ตำรวจ หรืออาชีพอื่นๆ เยอะแยะมากมายเลย จะเห็นได้ว่าในทุกๆอาชีพมีอุปกรณ์ในการทำงานที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นอาชีพหมอก็จะมีหูฟังเอาไว้ตรวจคนไข้ เข็มฉีดยา หรือถ้าเป็นอาชีพทหาร ตำรวจ ก็จะมีปืนใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆได้ทราบถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานแล้วก็เยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ และการที่เด็กๆได้รู้วิธีการใช้และวิธีการเก็บรักษาอุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับเด็กๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์นั้นจะอยู่ในสภาพที่ดี คงทน ปลอดภัย ทั้งต่อตนเอง และก็ผู้อื่นด้วยล่ะค่ะ ครูยุ้ยเป็นกำลังใจให้เด็กๆ ฝึกอยู่ที่บ้านกันนะคะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในขณะนี้ เด็กๆ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ครูยุ้ยจะต้องไปเกี่ยวข้าวต่อแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ จะตามครูแล้วก็เจ้าทุยมา ก็มากันเลยนะคะ เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวชาชาเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
เดี๋ยวเขียวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวชนะพ่อเกี่ยวชะ